ตอนนี้ผม ได้ฐานขนาดนี้แล้วครับ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ให้ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ผมบอกอะไรให้อะ พระเนี่ยผมได้มาจากในเฟซผม ผมเห็นนะทรงสวยดีผมก็จะเอามาปั้นแต่งเป็นงานผม อันนี้ผมยังไม่ได้ปั้นนะ เป็นรูปปั้นของพิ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 ธภัณฑ์เจ้าพระยา พิพิธภัณฑ์ ของเจ้าพระยา คงเป็นพี่พวกกรมศิลป์เลยนะเขา เขาทิ้งลิงก์ไว้ให้โหลด ผมก็เลยโหลดมาศึกษาพระเก่านะครับ เดี๋ยวผมจะปั้นแต่งนะ ผมไม่ได้ได้ใช้เต็มนะเนี่ยครับ ที่พี่เขาสแกนมา แล้วก็ให้ทุกคนได้โหลดมาศึกษานะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาโครงของพระเก่าพระโบราณ มาปั้นแต่ง ก็ได้โครงโบราณเป็นแนวทางครับ พระผมนี่ <laughs> เดี๋ยวผมก็คงปั้นใส่เนี่ยครับ เป็นของโบราณหมดเลย ขอบคุณพี่ๆศิลปะ ที่สแกนที่พิพิธภัณฑ์เจ้าพระยามาให้ศึกษาครับ โอเคครับ ผมก็เก็บผิวเก็บอะไรให้เนียนนะ โอเคครับ ผมอาจผมอาจไม่เอาหน้านี้นะ หน้าโบราณ ของเจ้าพระยาอาจ ผมจะปั้นเป็นพระของผมนะครับ แต่ใครอยากได้แบบโบราณอย่างนี้ก็ได้ครับผมทำให้ได้นะครับ ก็เอาหน้านี้ไปเลย แล้วผมก็จะเก็บผิวให้หมดนะครับ อันนี้พี่เขาสแกนมาจากพิจาก พิพิธพิพิธภัณฑ์เจ้าพระยานะครับ โอเคครับ โอเค แล้วผมก็ฉีดออกมาให้ขัดแต่งนะครับ นี้ผมมาศึกษาออกมาเป็นโครงนะ ว่าพระโบราณยังไง ไม่อยากบอกว่าเองปั้นเองก็เลยบอกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวได้เห็นพระผม ไฟล์เยอะจัด หาไม่เจอ เนี่ยครับ ตอนนี้ปั้น ฐานได้ขนาดนี้แล้ว โอเคครับ เดี๋ยวผมจัดการงานไงครับ ให้ แบบตรงกับที่วาดไว้ครับ โอเคครับสารภาพมันไม่ใช่พระผมนะเนี่ย อันนี้พี่ๆที่ในเฟซเขา เขาสแกนมาแล้วทิ้งให้พวกเราได้โหลดกันนะครับ ได้ศึกษาพระโบราณนะครับ เดี๋ยวเอ้ยไอ้นี่ไอ้โน้ตไม่เอาพระกูมานี่หว่าเนี่ยกูทิ้งให้ศึกษาเนี่ย โอเคครับคุณพี่ๆครับเดี๋ยวสนหายเก้าเหรียญเข้าหอครับ เดี๋ยวได้เห็นพระผมแน่ครับ อันนี้พระโบราณนะ พระจากพิพิธภัณฑ์เจ้าพระยานะครับ โอเคครับ ผมวันนี้คงขอแค่ฐานแล้วกัน เขาโครงฐาน อาจจะฉีกโครงฐานไว้คืนนี้ แล้วก็ ว่างๆก็มา ประดับหินปิดลาย ทำพื้นลงยา <laughs> อะไรก็ไปเรื่อยๆ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาปั้นเทพ ปั้นเทพกัน โอเคครับ ผมอยู่สวนหายข้าวเหรียญข้าวหอมลพบุรีครับ ไงมากินข้าวแม่ผมนะครับ ทำงานต่อแล้ว ไปแล้วครับ